ไม่ต้องกลัวครับเครื่องบินมันไม่ได้สั่นเลยครับกัปตันขับดีมากครับ มาบินกันเยอะๆนะครับ รู้จักตั้งแต่ตอนที่เขามาประชาสัมพันธ์ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ปีที่แล้วครับ ผมก็ติดตามแล้วก็เขาก็มาเปิดจองตั๋ววันที่ 26 แล้วผมก็รีบกดจองเลยคิดว่าจะมีคนเยอะ ถ้าบินอยู่ในบนอากาศจริงๆก็ประมาณแค่30 นาทีเองครับ ไม่น่ากลัวครับต่ำกว่าเครื่องบินพาณิชย์ปกติ
โอเค
มันได้เห็นวิวทั่วเลย
อืม หรือว่า
ชอบครับ ไม่ต้องกลัวครับเครื่องบินมันไม่ได้สั่นเลยครับ
อืม
กัปตันขับดีมากครับ
นะแล้วแลนนิ่มใช่ไหม
นิ่มนิ่ม
นิ่มมากใช่ไหมครับอืม
ก็มีหอคอยของเบตงที่เป็นชมวิวหมอก
อ่าอายเวงอะเนาะโอเค
แล้วก็อ่างเก็บน้ำ
อืมอ่างเก็บน้ำ
ใหญ่มาก
อื
เห็นบนท้องฟ้ากว้างเลย
ม อืมอืมอืม
มาบินกันเยอะๆนะครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ